สวนผักของพ่อ พ่อฝรั่งเลาเปิดผักปลูกผักไว้ ก็ได้กินของเลาอยู่เดะ ผักชี ดอกไม้เลาก็ปลูก เพราะดอกไม้ สะระแหน่ สเปียร์มินต์บ้านเรา ผักเพิ่น โอ้ อันนี้เอาบักพริกมาลง โอ้ บ่ฮู้เดะนี่ บ่แม่นเพิ่งเอามาลงนี่ เพิ่งเห็น โอ้ เพิ่งเอาลง เพิ่งเอาลง อันนี้ก็เปลี่ยนกระถาง เพิ่งเห็น นี่ดอกไม้ ขยันผู้เฒ่า มีคอนโดเลาก็ปลูก ปลูกนี่ แต่บ่กินดอก มีแต่ข้อยนี่ล่ะเอามากิน <laughs> ผักชี ผักชีกำลังป่งต้น ป่งใบออก อันนี้เป็นผักกาดมั้ง อันนี้เป็นคือจั่งใบโหระพาบ้านเฮานี่ เป็นพันธุ์ต่างชาติเพิ่น เพิ่นเอามาปลูก ยอดผักกาดนี่ ปลูกผักกาด ปลูกไว้ติ ลูกสาวก็เอาไปต้มมาม่ากินแล้วยามคืนน่ะ <laughs> ใส่มาม่าพู้นแหล้ว พ่อก็ปลูก ลูกก็ต้มมาม่าแหล้ว